สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ หก หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลย ตัดมาที่เรื่องราวของเทสึกะ หลังจากออกจากค่าย ยู สิบเจ็ด ญี่ปุ่น เพื่อไปเป็นมือโปรเทนนิสที่เยอรมัน ซึ่งก่อนออกจากค่าย ยู สิบเจ็ด ฟูจิได้ท้าเทสึกะแข่ง แล้วก็เป็นเทสึกะที่สามารถเอาชนะฟูจิไปได้อย่างราบคาบ แต่ด้วยชัยชนะครั้งนี้ของเทสึกะทำให้ฟูจิตัดสินใจเล่นเทนนิสอีกต่อไป จากนั้นเทสึกะก็เดินทางออกจากค่าย ยู สิบเจ็ด แล้วเทสึกะก็มาปรากฏตัวอีกครั้งตอนที่กำลังวิ่งรอบเมืองกับชายชุดดำคนหนึ่ง แล้วชายชุดดำคนนั้นได้พูดว่า เป็นไงบ้างคุณนิมิซึ ทางเทสึกะเลยตอบกลับว่า เปล่าครับ จากนั้นทั้งสองเลยวิ่งกันต่อ ต่อจากนั้นที่สมาคมเทนนิสเยอรมันได้มีการประชุมระหว่างตัวจริงขึ้น โดยชายคนเดียวกันที่ออกมาวิ่งกับเทสึกะ นามนั้นว่าเจเกนวาริสวิสวอล์กโอ้โหชื่อโคตรยาวมาก เราอาจจะเรียกย่อๆว่าวอล์กเป็นถึงกัปตันตัวแทนเยอรมัน แถมยังเป็นมือโปรเทนนิสอีกต่างหาก ได้พูดว่าทีม ยู สิบเจ็ด ของเยอรมัน ชนะเลิศมาถึง เก้า สมัยด้วยกัน และในปีนี้ก็จะมีมือโปรเข้าร่วมแข่งขันด้วยกัน สาม คน ถ้าคิดว่าแบกรับความกดดันเอาไว้ไม่ไหว ก็จงยอมแพ้แล้วออกไปซะ แล้ว คิว พี ตัวแทนเยอรมันอีกคนหนึ่งได้พูดว่า จากข้อมูลการแข่งขันระดับประเทศล่าสุดที่ผมดูมา ที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษก็คือสวิตเซอร์แลนด์นำโดยฮาเดสมาติอุส กัปตันทีมที่เป็นโปรเทนนิสถือว่าไร้เทียมทานเชียวละ แล้วก็กามูของฝรั่งเศสเอง ก็เป็นคนที่วางแผนได้ค่อนข้างแม่นยำ การปรากฏตัวของเขาอาจทำให้วงการเทนนิสเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ แล้วก็ไลฮาร์ดกัปตันทีมอเมริกา ราชันแห่งท้องทะเลเองก็ต้องระวังเหมือนกันครับ นอกจากนั้นผู้เล่นหลายคนในทีมเองก็ประมาทไม่ได้ด้วย แล้วก็ทีมญี่ปุ่นที่เพิ่งเข้าร่วมแข่งขันด้วยครับ แต่ถ้าดูจากสีหน้าของวอล์กก็คงไม่เห็นญี่ปุ่นในสายตาเลย ต่อจากนั้นวอล์กก็ได้ออกมาซ้อมตีลูกเบาๆกับเทสึกะ แล้วมีเสียงจากชายแก่คนหนึ่งนามว่าปูเกอร์ เขาเป็นเอเย่นจัดการเกี่ยวกับโปรเทนนิส ได้พูดว่า นั่นใครอ่ะ คนที่ตีลูกให้วอล์กนั่น มันคนญี่ปุ่นไม่ใช่หรือไง ทางผู้ช่วยเลยตอบกลับไปว่าเทสึกะคุนิมิสึครับ เพื่อที่จะเป็นโปรเทนนิสก็เลยออกจากญี่ปุ่นมาครับ จากนั้นวอล์กได้เดินมาในคอร์ตทำหน้าอย่างจริงจังและพูดว่าเข้ามาในคอร์ตสิคุนิมิสึ แล้วทางปูเกอร์เห็นแบบนั้นถึงกับบอกไปว่า โอ้ ซ้อมแข่งเหรอ ไหนๆ ขอดูหน่อยสิ ว่าจะมีคุณสมบัติก้าวเป็นโปรหรือเปล่า ซึ่งเทสกะก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน ทางวอล์กเลยบอกว่า เข้ามาเลยสิคุนิมิสึและเทสกะก็เสิร์ฟลูกออกไป ทางวอล์กก็ตีโต้ลูกกลับมาอย่างรวดเร็ว เทสกะถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก แล้ววอล์กก็ได้บอกกับเทสกะไปว่า นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นเอง อย่าเสียสมาธิสิ คุนิมิสึเทสกะได้ใช้ท่าผลการฝึกตนทั้งร้อย เป็นการรวมพลังไว้ที่แขนข้างซ้าย ลูกที่ตีออกมาจะถูกตีโต้กลับเป็นเท่าตัว และตีลูกกลับไป ซึ่งทางวอล์กก็ตีโต้กลับมาได้อย่างสบายๆ แต่ยังไม่พออีก เทสกะได้ใช้ท่าเทสกะโซนดึงดูดลูกที่วอล์กตีออกมา ทางปูเกอร์ถึงกับตกใจแล้วพูดออกมาว่า ลูกบอลกำลังถูกดูดเข้าไปหาแล้ว เด็กอะไรกันเนี่ย เทนนิสของเด็กคนนั้นเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว ทางวอล์กเลยได้บอกว่าเล่นแบบนี้เหรอ คุณนิมิซึคิดว่าการบุกใส่คู่ต่อสู้ตั้งแต่แรกจะขู่ให้คู่ต่อสู้กลัวสินะ ผิดแล้วละ การทำแบบนั้นมีแต่เพิ่มภาระให้กับข้อศอกมากขึ้นเท่านั้น การบุกแบบนี้มันไร้ธรรมชาติ มองความคิดของคู่ต่อสู้ให้ดีๆสิ ถ้าการบุกมันไม่ได้ผล ก็ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปพึ่งท่าไม้ตาย แล้วเวลาก็ผ่านไป การซ้อมแข่งได้จบลง เทสกะถึงขนาดหอบเหนื่อยเป็นอย่างมาก ทางวอล์กได้บอกกับเทสกะไปว่า การฝึกซ้อมครั้งนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ครึ่งหลังเป็นการฝึกกำลังขา ให้ไปวิ่งสปรินต์อีก สามร้อย รอบ ทางเทสกะเลยตอบกลับไปว่า ขอบคุณที่แนะนำครับ แล้วเทสกะก็เดินจากไป จากนั้นปูเกิลได้เดินเข้ามาคุยกับวอล์กซึ่งวอล์กก็ได้พูดว่า เอ้า ท่านประธานปูเกิลมาต่อสัญญานักกีฬาหรอครับ ทางปูเกิลเลยตอบกลับไปว่า พูดถึงเรื่องนั้นวอล์กฉันอยากจะเซ็นสัญญากับเทสกะคุนิมิสึให้เป็นโปรเทนนิสนะ ซึ่งทางวอล์กก็ได้ตอบกลับไปว่า คุนิมิสึยังขาดประสบการณ์ในการสู้กับผู้ระดับท็อป ผมเชื่อว่าเขาน่ะจะเป็นโปรเทนนิสได้อย่างแน่นอน แต่นั่นต้องเป็นหลังจากคุนิมิสึเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อก้าวไปอีกระดับ แล้วทั้งสองคนก็มองไปที่เทสกะ แล้ววอล์กก็พูดอีกว่า ผมจะให้เขาเป็นหนึ่งในฐานะตัวแทนเยอรมันในการแข่งขัน ยู สิบเจ็ด World Cup ในครั้งนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสปอย ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ หก หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ แล้วตอนนี้มีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัล เมื่อผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน ของของเราก็จะมีหมวกเอดิเซน ห้ารางวัล พวงกุญแจเอดิเซนและคิคุโมรุ ห้ารางวัล และชุดวอร์มโรงเรียนเซชุน หนึ่ง รางวัล ถ้าใครกดติดตามแล้ว สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อลุ้นรับของรางวัลได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ